ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาแนะนำในส่วนของการใช้โปรแกรม PowerPoint นะคะ เป็นเทคนิคในการใส่รูปภาพในรูปร่างนะคะ วันนี้จะแนะนำในส่วนของสมมติว่าเราจะใช้ตัว GIF นะคะ เข้าไปอยู่ในรูปวงกลมนะคะ มีวิธีการทำประมาณ 3-4 รูปแบบนะคะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะมาดูรูปแบบที่ 1 ค่ะ คือการใช้เครื่องมือง่ายๆเลย ก็คือแท็บเครื่องมือรูปแบบ แล้วก็ไปเลือกที่สไตล์รูปภาพได้เลยนะคะเดี๋ยวเราจะลองนำภาพ GIF นะคะ แยกร่างออกมานะคะ คัดลอก วิธีการดึงภาพให้ด้านซ้ายขวานะคะ รูปของเราเนี่ยมีการขยายพื้นที่นะคะ ก็ใช้ปุ่ม Shift ช่วยนะคะ แล้วก็ดึงนะคะ มันจะกว้างและยาวไปพร้อมๆกันนะคะ อัตราส่วนก็จะเท่ากัน ในกรณีแบบนี้นะคะ เราก็จะไปใช้แท็บเครื่องมือรูปแบบนะคะ ก็เป็นเครื่องมือพื้นฐานปกตินะคะ เสร็จแล้วก็จะมีสไตล์รูปภาพให้เลือกนะคะ ซึ่งข้อจำกัดของตัวนี้ก็คือของ GIF นะคะ GIF จะมีตัวเลือกให้เราเห็นนะคะ ก็คือที่เป็นแท็บที่เป็นความเข้มตรงนี้ก็คือสามารถเลือกใช้ได้นะคะ ซึ่งก็จะมีค่อนข้างจำกัดนิดหนึ่งนะคะ ก็จะมีอยู่แค่รูปเดียวที่เป็นวงกลมนะคะ ที่เราสามารถเลือกใช้ได้ก็คือตัวตัดเงานะคะก็จะเห็นว่าเขาจะไม่ค่อยกลมเท่าไหร่นะคะ เราก็ใช้วิธีการดึงนะคะ ดึงด้านล่างนะคะ ดึงด้านซ้ายด้านขวาให้เขาเป็นลักษณะวงกลมนะคะ ก็จะมีความเป็นแบบนี้นะคะ ซึ่งข้อเสียก็คือเขาจะตัดเงาให้นะคะอีกวิธีหนึ่งค่ะ กรณีที่เราอยากตัดแต่ว่าอยากใช้แท็บตัวสไตล์นะคะ แต่ว่าอย่างที่บอกคือเขาตัดแบบกิฟไม่ได้ เราก็จะต้องแปลงให้เขาเป็นรูปภาพก่อนนะคะ วิธีการแปลงให้ตัวกิฟเป็นรูปภาพนะคะ ก็เดี๋ยวคัดลอกออกมาก่อนนะคะ วิธีการทำให้เขาเป็นรูปภาพปกตินะคะ ก็วิธีการก็คือกดนิ้วกลางนะคะ คัดลอกนะคะ หรือตัดเลยก็ได้นะคะ เสร็จแล้วใช้วิธีการวางเป็นรูปภาพนะคะ คลิกขวาแล้วก็เพจออกมาเป็นตัวรูปภาพนะคะ ตัวไฟล์กิฟตัวนี้เขาก็จะกลายเป็นรูปภาพนิ่งแล้วนะคะ เราก็จะสามารถไปใช้แท็บเครื่องมือรูปแบบนะคะ ซึ่งแท็บเครื่องมือก็จะเพิ่มขึ้นมาให้เราใช้ได้เยอะเลยนะคะ ก็จะมีในแท็บของการที่เป็นวงกลมก็ได้นะคะ หรือจะเป็นในส่วนของวงกลมที่เป็นขอบนะคะ หรือจะเป็นขอบเงาแบบเมื่อกี้นะคะ ก็อยู่ที่ว่าเราจะเลือกใช้แบบไหนนะคะ ถ้าเราอยากได้เป็นขอบดำนะคะ ก็เลือกขอบดำนะคะ เสร็จแล้วเราก็มาเลือกที่เส้นขอบนะคะ อาจจะไม่ต้องมีเส้นนะคะ หลักการก็จะเหมือนกันก็คือรูปอาจจะไม่ได้กลมมากนะคะ เราก็ต้องมีการดึงนะคะ ดึงขอบด้านบนด้านล่างให้เขามีลักษณะความกลมเพิ่มขึ้นนะคะ แบบนี้ แต่ข้อเสียของการดึงแบบการใช้แบบนี้ก็คือเขาจะไม่ใช่ภาพกิฟแล้วนะคะ เขาจะเป็นแค่ภาพธรรมดานะคะ ก็จะเป็นข้อจำกัดของการเลือกใช้แท็บนี้นะคะ ต่อไปค่ะไปดูแบบที่ 2 กันนะคะ ในส่วนของการใช้เทคนิคการครอบตัด อันนี้ก็ใช้งานง่ายนะคะ ก็จะเป็นมีความเนียนขึ้นนะคะ ดีขึ้นนะคะ เดี๋ยวไปดูว่าทำยังไงนะคะ หลักการก็คือเดี๋ยวทำการคัดลอกก่อนนะคะ เหมือนเดิมค่ะคือ รูปร่างที่เราได้มานะคะจะเป็นตัวกิฟต์นะคะทีนี้วิธีการใช้ก็คือไปที่เครื่องมือรูปแบบนะคะคลิกที่รูปก่อนนะคะ เสร็จแล้วจะมีเครื่องมือหนึ่งที่เขียนว่าครอบตัดนะคะตรงนี้ซึ่งการครอบตัดเดี๋ยวเราจะทำประมาณ2ครั้งนะคะ ครั้งที่1ก็คือเลือกที่คำว่าครอบตัดตามรูปร่างนะคะซึ่งเราก็ จะมาเลือกรูปร่างที่เราต้องการซึ่งตอนนี้เราจะใช้ รูปวงกลมนะคะก็คลิกที่รูปร่างวงกลมได้เลย รูปร่างวงกลมนะคะก็จะมาละนะคะแต่ว่ามันไม่ค่อยกลมเท่าไหร่นะคะทีนี้เดี๋ยวเราจะบีบเอาก็เดี๋ยวจะไม่กลมนะคะเดี๋ยวเราจะใช้เครื่องมืออีกเครื่องมือหนึ่งนะคะก็คือที่ครอบตัดนี่แหละ แต่ให้ไปที่คำว่าอัตราส่วนนะคะอัตราส่วนซึ่งเราจะเลือก1ต่อ1นะคะ1ต่อ1แปลว่า ด้านกว้าง1นะคะยาว1นะคะเราก็ลองเลือกดู ความกว้างของเขานะคะอย่างเงี้ยเราก็สามารถขยับเข้าไปในส่วนที่เราต้องการนะคะ ก็พยายามให้เขาอยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมนะคะ ถ้าพอใจแล้วก็คลิกเมาส์ออกค่ะ แบบนี้เป็นต้นนะคะ ก็อาจจะเห็นขอบนิดหน่อยนะคะถ้าจะแก้ไขเพิ่มเติมก็มาที่ตัวครอบตัดเหมือนเดิมนะคะก็ดึงขึ้นนิดหน่อย นะคะให้มันสีเขียวนี่อยู่ในบริเวณสีเทานะคะ แบบนี้หรือเราสามารถขยับไปขยับได้นะคะให้อยู่ในส่วนของ ที่เป็นพื้นที่สีเขียวก็คือพื้นที่จะแสดงให้เห็นนะคะ แบบนี้เป็นต้นนะคะ โอเคหรือเราจะใส่เอฟเฟกต์เพิ่มก็ได้นะคะใส่เงาเพิ่มก็ได้ก็จะเป็นมิติให้รูปภาพอีก นะคะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเทคนิคนะคะเน้นย้ำว่าครอบตัดตามรูปร่างแล้วก็ไปตั้งค่าที่1ต่อ1นะคะ ก็จะได้ออกมาแบบนี้นะคะ อีกหนึ่งวิธีค่ะอันนี้ก็จะยุ่งยากซับซ้อนขึ้นมาอีกนิดหนึ่งนะคะแต่ว่าเราก็ ลองอีกหนึ่งวิธีนะคะดูซิว่าจะยากไปไหมนะวิธีการเหมือนเดิมค่ะก็คือไปคัดลอกนะคะรูปร่างมา อันนี้ต้องใช้วัตถุ2อย่างนะคะก็คือการใช้รูปร่างด้วยนะคะก็ แทรกรูปร่างขึ้นมานะคะก็คือรูปร่างวงกลมนะคะทีนี้จะทำให้วงกลมนะคะก็ต้องใช้ชีฟช่วยนะคะเป็นการทำให้สัดส่วนเนี่ยออกมาเท่ากันนะคะก็คือด้านกว้างและด้านยาวเท่ากันนะคะทีนี้เราจะ ใช้วงกลมเป็นตัวตัดรูปนะคะเพราะฉะนั้นเราก็จะเอารูปมาซ้อนกันนะคะ ดึงพื้นที่นะคะทีนี้เอาวงกลมนะคะมาซ้อนกับรูปที่เราต้องการนะคะแล้วก็ดึงวงกลมให้ พอดีกับรูปที่เราต้องการนะคะจะเห็นว่าเราบังรูปไว้นะคะ ทีนี้เทคนิคในส่วนของการใช้นะคะก็คือให้คลิกที่รูปที่เราต้องการที่จะให้รูปนั้นมีนะคะก็คือคลิกก่อนนะคะเป็นรูปที่1เสร็จแล้วก็กดชีฟนะคะเสร็จแล้วเลือกวัตถุที่2ก็คือรูปวงกลมนะคะมันจะเป็นการเลือกวัตถุ2ชิ้น เสร็จแล้วให้ไปที่แท็บเครื่องมือรูปแบบนะคะซึ่งจะมีรูปแบบอยู่2อันนะคะให้เลือกรูปแบบที่1นะคะรูปแบบแรกนะคะ จะมีแท็บคำสั่งที่เขียนว่าผสานรูปร่างนะคะ ผสานรูปร่างแล้วให้เลือกคำว่า ตัด จะเขียนว่าตัดจุดร่วมนะคะ ตรงนี้นะคะ ตัดจุดร่วม ตัดจุดร่วมก็คือการนำส่วนที่ อยู่ด้วยกันนะคะ เหลือไว้เฉพาะส่วนที่อยู่ด้วยกันก็คือตรงกลางนะคะ ส่วนนอกๆเนี่ยเขาจะตัดออกให้นะคะ แบบนี้นะคะ เรียบร้อยนะคะ ก็จะเป็นการตัด เพราะฉะนั้นเราสามารถตัดเป็นรูปอะไรก็ได้นะคะ เดี๋ยวลองดูอีกสักรูปนะคะ มีรูปพื้นหลังที่เราต้องการนะคะ ก็คือรูปวัตถุที่เราต้องการ เสร็จแล้วก็ไปแทรกรูปร่างนะคะ สมมติว่าเราอยากได้เป็นรูปนะคะ รูปหกเหลี่ยมแปดเหลี่ยม10เหลี่ยมก็ได้นะคะ เสร็จแล้วเราก็นำมาทาบนะคะ ในส่วนที่เราต้องการนะคะ กดชี้ไว้นะคะ สมมติว่าเราอยากได้หกเหลี่ยมนะคะ ใช้ตัว ลูกศรชี้ขึ้นชี้ลงในการขยับก็ได้นะคะ เสร็จแล้วหลักการค่ะก็คือคลิกที่รูปนะคะ ที่เราต้องการ ให้เหลือไว้นะคะ แล้วก็คลิกที่รูปร่างนะคะ โดยการกดชีฟนะคะ เสร็จแล้วไปที่แท็บเครื่องมือรูปแบบนะคะ แล้วก็ผสานรูปร่าง แล้วก็ตัดจุดร่วมนะคะ แบบนี้เป็นต้นนะคะ ก็จะเป็นรูปร่างต่างๆ ตามที่เราต้องการนะคะ โอเค อันนี้ก็ได้อีกหนึ่งวิธีนะคะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ค่ะ แล้วเจอกันคลิปถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ